สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีซีรีส์ไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ก็มารีวิวเทียบกัน 2 รุ่นนะคะ กับ Toyota Vios กับ Toyota Yaris นะคะแบรนด์หลัก 2 รุ่นเลยนะคะ ใครที่ชอบในส่วนของเครื่อง 1,200 หรือ 1,500 คลิปนี้ตัดสินใจได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยกับน้องบีนนะคะ 093 ค่ะ 132 1903 นะคะ 093 132 1903 นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ เลือกไม่ถูกระหว่าง Yaris หรือว่า Vios ดีวันนี้นะคะ ได้คำตอบจากคลิปน้องบีนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องบีนจะพามาชมในส่วนของ detail ของ Yaris กันก่อนค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะพี่ๆนะ Yaris จะเป็นดวงไฟฮาโลเจนเหมือนกัน แต่ว่าดวงไฟเนี่ยจะมีให้ไหม2ดวงเนาะแล้วก็จะมีไฟหรี่และไฟเลี้ยว ด้านล่างนะคะ สามารถเติมไฟตัดหมอกเพิ่มได้ด้วยนะคะ ในส่วนของ Yaris Yaris เนี่ยจะเป็น 1.2 Entry ปี 2022 นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 379,000 เลขไมล์ 42,000 ค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถก็จะเป็นไฟเลี้ยวทับทิมมาให้ เนาะบอดี้ตัวรถคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เลอะฝุ่นเลอะไรดูไม่สกปรกนะพี่ๆนะยางใหม่ปี 2025 นะคะล้อกระทะเนาะ เป็นล้อกระทะนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างจะไม่มีไฟเลี้ยวในตัวเนาะเพราะไฟเลี้ยวจะติดด้านข้างตัวรถนะคะ คิ้วกันสาดคันนี้ติดมาให้แล้ว4บานเรียบร้อย เบ้ามือได้โครเมียมด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ขอบประตูค่ะพี่ๆขอบประตูดีไซน์เป็นสีดำด้านนะคะ กระจกจะปรับออโต้ฝั่งคนขับด้านล่างมีลำโพงมาให้เนาะ คอนโทรลด้านหน้านะคะ ก็จะดีไซน์เป็นสีดำด้านหรือเลขไมล์จะอยู่ที่ 42,000 นะคะ รับประกันว่าเป็นไมล์แท้นะพี่ๆนะ พวงมาลัยจะได้พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอวิทยุเนาะใส่แผ่นดงแผ่นดิสได้ เชื่อมต่อ AUX USB ได้ รับสายวางสายได้นะคะแอร์จะปรับ manual นะคะ ปรับความแรงลมได้4ระดับค่ะพี่บีค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าเนาะพี่ๆเนาะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ รอยตะเข็บอะไรก็คือสวย สภาพเบาะคล้ายๆ เนื้อกำมะหยี่นะพี่ๆนะ แต่งลวดลายให้เรียบร้อยนะคะ โครงสร้างดูได้เลยนะคะ ทางร้านจะ warranty ในส่วนของโครงสร้างหลักไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ในส่วนของการเปิดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเปิดจากด้านในนะคะพี่ๆนี่สัญลักษณ์มอกอะไรยังอยู่น็อตเดิมเฉดสีเดียวกับตัวรถนะคะ ห้องโดยสารที่ให้มาถือว่าไม่แคบนะคะ ให้มาใหญ่ให้มากว้างอยู่ นั่งแล้วเขาไม่ติดนะพี่ๆนะ หัวหมอนด้านหลังก็มีให้3ใบเรียบร้อยนะคะ เพดานอะไรยังสะอาดสะอ้านติดตั้งคาร์ซีทได้เหมือนกันค่ะด้านหลัง นะคะ หัวหมอน3ใบติดตั้งคาร์ซีทได้ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีเสาอากาศมาให้นะ กระจกหลังก็มีเส้นละลายฝ้านะ เส้นละลายฝ้าไม่ขาดนะคะ กระจกแท้เดิมโตโยต้าเรียบร้อยค่ะพี่อ่ะดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระบ้าง ถือว่ากว้างอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ก็กว้างอยู่ ถาดพลาสติกมีมาให้เรียบร้อย บล็อกนะคะ แม่แรงเครื่องมืออะไรมีมาให้นะพี่ๆเนาะ จะไม่มียางสแปร์แล้วนะ ปี 2022 ขึ้นไปจะไม่มียางสแปร์แล้วนะคะ รูกลมคมชัดนะคะ อาร์คเดิมทุกจุด รูกลมคมชัดอาร์คเดิมทุกจุดนะคะ พี่ขารถสวย warranty โครงสร้าง แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะกะระยะด้านหลังให้ 2 จุด มีไฟทับทิมให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของล้อก็จะมีโป่งล้อให้หน่อยๆนะ ตัวยาริสนะคะพี่ๆ ตัวยาริสนะคะอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างพี่ๆจ๋ากับเจ้า Toyota Yaris นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องเครื่องสักหน่อยดีกว่า นะคะ <coughs> อ่ะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้เครื่องจะอยู่ที่1,200นะพี่ๆเนาะ ยาริสเครื่องจะ1,200นะคะ ประหยัดน้ำมันนะ แต่อาการใช้งานอาจจะอืดนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครที่ชอบความแรงความเร็ว คันนี้ฝาครอบเครื่องมีมาให้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTiE ฝาครอบเครื่องสภาพสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ จุดแต้มสีเม็ดอาร์คต่างๆ คือของเดิมน็อตเดิมโรงงานเครื่องไม่เคยผ่านการผ่า แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่อาร์คสวยแก้มซ้ายแก้มขวาสวยๆ กลมๆ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ คันหน้าไม่คดไม่งอรถไม่เคยชนนะคะ ในส่วนของ ฝากระโปรงก็สีเดียวกับตัวรถนะ ตัวน็อตพี่จ๋าคันนี้จะไม่มีในส่วนของแผงกันความร้อนนะคะ แต่สามารถเห็นรูกลมได้ทุกจุดเลยว่ายังคมชัดสวยๆอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ Vios กันต่อค่ะพี่ขา Toyota Vios 1.5 Entry คันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ต้นๆค่ะพี่ค่าตัวอยู่ที่ 379,000 นะคะ 379,000 ค่ะพี่ๆค่ะนี่ คันนี้จะได้ในส่วนของบอดี้ตัวรถสีขาวนะคะ กระจังด้านหน้าก็สีดำตัดสลับกับสีขาวสวยๆเลย นะพี่ๆนะดวงไฟด้านหน้าเป็นฮาโลเจนเช่นกันแต่จะมีดวงเดียวนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวเนาะ จะมีไฟเลี้ยวให้นะคะ ไฟหรี่จะอยู่ด้านใน คันนี้เติมไฟตัดหมอกเพิ่มไม่ได้ แต่สามารถไปเติมในส่วนของไฟ daytime running light ได้นะคะ ที่ขีดดำๆตรงนี้ นะจ๊ะ นี่เลย กระจังด้านหน้าก็สีดำเหมือนกันตัดสลับกับสีขาวได้อย่างลงตัวค่ะพี่ มาดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะคันนี้ก็เปลี่ยนยางให้ใหม่แต่เป็นยางปี 2023 เนาะ ยางกู๊ดเยียร์นะคะ ในส่วนของแม็กก็จะเป็นล้อกระทะ ขอบเท่าไหร่เอ่ยขอบ 15 เช่นกันนะคะ คลิปลงคลิปล็อกนะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมเหมือนกัน ในส่วนของกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะตัดสลับสีดำด้านคันนี้จะได้ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ อยู่กับกระจกมองข้างเรียบร้อยเลย นะพี่นะ กระจกก็ยังของแท้ของเดิมสัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มกอะไรยังอยู่นะคะ มือจับสีขาวเรียบร้อยนะคะพี่ มือจับสีขาวเรียบร้อยเลย คันนี้นะคะในส่วนของ โครงสร้างดูได้เลยนะคะขอบยางสภาพสวยๆยังไม่มีรอยฉีกขาดรอยอะไรเลย นะอาร์คกลมคมชัดสวยๆนะคะนี่เลย ดูได้เลขไมล์จะอยู่ที่100,000นิดๆคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยธรรมดา3ก้านหุ้มหนังนะคะ นี่ หน้าจอเป็นหน้าจอวิทยุเช่นกันใส่แผ่นดิสได้เช่นกันเชื่อมต่อ AUX USB ได้เหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะ นะแอร์นะคะสามารถปรับ manual ได้ปรับความแรงลมได้4ระดับเกียร์ออโต้เบรกมือแบบดึงแบบ manual เนาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้าเช่นกันค่ะ เบาะผ้าสีดำนะดีไซน์แบบลวดลายคล้ายๆลายกราฟิกเลย นะคะ สวยๆเหมือนกันสภาพสวยๆไม่มีผ่านการใช้งานมาแบบไม่ช้ำนะพี่ๆค่ะ ด้วยส่วนของห้องผู้โดยสารบ้าง ห้องผู้โดยสารก็คือหัวหมอน3ใบเหมือนกันด้านหลัง เป็นเบาะผ้านะคะสัญลักษณ์ ISOFIX มีเรียบร้อยนะคะติดตั้งคาร์ซีทได้2ตำแหน่งเพิ่มที่วางแก้วน้ำมาให้1จุดนะคะด้านหลัง ในส่วนของแผงประตูด้านหลังก็ดีไซน์สีดำด้านเช่นกันนะคะ ดีไซน์สีดำด้านเช่นกันอะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนาะก็ต้องเปิดจากด้านในเช่นกันค่ะ เหมือนยาริสเลยนะ เหมือนยาริสเลยเปิดจากด้านหลังเหมือนกันนะคะด้านหลังก็จะมีเสาอากาศกระจกหลังละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่ขาด นะคะ หนู ห้องเก็บสัมภาระก็ขนาดพอๆกันแต่จะไม่มีในส่วนของถาดพลาสติกให้ คันนี้จะมียางสแปร์ให้นะคะมีเครื่องมือแม่แรงแต่จะไม่มีเป็นบล็อกเนาะ แต่มียางสแปร์ให้คันนี้นะคะ รูกลมคมชัดทุกจุดค่ะ รูกลมคมชัดทุกจุดอ่ะดูห้องเครื่องกันบ้างพี่ๆดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,500 เนาะ Vios นะคะเครื่อง 1,500 พี่ๆจ๋า นี่ นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะฝาครอบเครื่องมาพร้อมกับสีเทา น็อตเดิมนะคะแต้มสีเดิมเหมือนกันน็อตเดิมเครื่องไม่เคยผ่านการผ่าสัญลักษณ์มกยังอยู่หม้อแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แก้มซ้ายแก้มขวาของเดิม รูกลมคมชัดนะคะน็อตฝากระโปรงไม่เปลี่ยนค่ะที่สำคัญมีในส่วนของแผงกันความร้อนให้เช่นกันดูรูกลมได้ดูอาร์คได้นะคะ นี่เลย สวยเดิมทุกจุดนะคะพี่ๆขาอ่ะ ตัดสินใจกันได้หรือยังว่าจะเอา Toyota Vios หรือ Toyota Yaris ดี หากตัดสินใจได้แล้วนะคะ ยกหูหาน้องบีนได้เลยค่ะที่เบอร์ 093 นะคะ 132 1903 ค่ะ 093 132 1903 โทรได้ add ไลน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องบีนขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ คลิปหน้านะคะ จะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องบีนขอตัวลาไปก่อน หากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย